สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับครูพี่แขกอีกแล้วครับกับถึงช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ก็วันนี้มาเปิดตัวในชุดแปลกๆนะฮะรถในรถนะฮะแปลกๆนะฮะคือวันนี้เดี๋ยวครูพี่แขกมีโครงการ จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์ แต่ทีนี้ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องนั้นเราก็ต้องรู้ว่ารถเรานั้นเป็นรถอะไรใช้น้ำมันเครื่องอะไร ง่ายๆแล้วครับก็ดูในเล่มดำหรือคู่มือนะครับเดี๋ยวไปดูกันส่วนใหญ่คู่มือนะครับก็จะอยู่ในเก๊ะแบบนี้นะครับเล่มดำแบบนี้ที่เราเรียกว่าเล่มดำเล่มดำหรือคู่มือนั่นเอง เดี๋ยวครูพี่แขกเปิดดูก่อนนะครับว่า โตโยต้าตัวนี้ครับ Toyota Altis นะฮะมันใช้น้ำมันเครื่อง แบบไหน แล้วก็เปิดดูไป ก็เปิดไปตามคู่มือนะฮะเนี่ยคู่มือก็จะมีบอกเพื่อนๆก็ดูไปนะฮะเนี่ย การบำรุงรักษาด้วยตัวเองครับต่างๆเห็นไหมฮะ มีบอกหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูก่อนการบำรุงรักษา ด้วยตัวเองก็ประมาณ255อ้าวนี่มา255 56อ๋อมีหมดเลยในการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเดี๋ยวมาดูก่อนอ้าวนี่ไงเจอแล้วเพื่อนๆ การเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะฮะดูก่อน เกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่มี 20W50 แล้วก็ 15W40 ครับอ๋อถ้าไม่มีก็ใช้เกรดรวมได้ก็เดี๋ยวเราใช้ตามคู่มือนะครับ 20W50 โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้ครูพี่แขกก็ซื้อน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าซื้อมา ใช่ยี่ห้ออะไรกัน นี่ครับก็เป็นน้ำมันเครื่องที่บอกนะครับก็ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เพื่อนละกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครูพี่แขกก็ใช้ตามเกรดที่ทางคู่มือแนะนำอ๋อแล้วลืมบอกอย่างหนึ่งครับว่ารถครูพี่แขกติดแก๊สนะฮะก็เลย ใช้ตัวที่มันใช้ แบบแก๊สด้วยนะฮะ แบบนี้ครับแล้วก็ พร้อมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็พยายามเปลี่ยนกรองด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยดีกว่าบอกเพื่อนๆไปนะครับว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับควรที่จะให้ตัวเครื่องยนต์เรามีอุณหภูมิสักเล็กน้อยนะครับก็พอดีการครูพี่แขกออกไปซื้อน้ำมันเครื่องมาก็ ถือว่าอุณหภูมิใช้ได้ เริ่มกันเลย ในขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆครับทำการเปิดฝากระโปรงรถตรงบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการยกฝากระโปรงขึ้นในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาหา รูถ่ายน้ำมันเครื่องกัน ด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นหรือเปล่านี่ครับรูถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวนี้เจอครับเดี๋ยวเราก็ ทำการ คลายน็อตออกนะฮะ แต่เพื่อนอย่าลืมครับจะต้องหาที่ วาง รองน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยดีกว่า นี่ก็เดี๋ยวใช้ กระป๋องดำนะลอง นี่ก็เป็นรูถ่ายนะฮะเดี๋ยวเราก็นำประแจเข้าไปใส่บล็อกนี้จะเป็นเบอร์14นะครับก็ ใครจะใช้ประแจจะใช้บล็อกก็ถนัดเลย ในการขันนะครับก็คือตามวงรอบของมันอยู่แล้ว ก็คือ เข้า ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ออกทวนเข็มนาฬิกาครับอันนี้เราก็ต้องการออกก็คลายหน่อยตบนิดนึง เมื่อกี้ก็ประแจคลายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ค่อยๆถอด ค่อยๆคลายไปนี่ ครับ นี่เราออกไป เดี๋ยวตอนถอดแล้วเราต้องไปเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องด้านบนนะครับเพื่อให้มัน ระบายเร็วขึ้น นี่ก่อน นี่คือ รูฝาเติมน้ำมันเครื่องครับ ตอนนี้เพื่อนก็ต้องรอให้น้ำมันเครื่องออกจนหมดนะฮะ เสร็จแล้วถึงจะมาทำการ ถอดกรองน้ำมันเครื่องกันก็คือตัวนี้ นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือตัวกรองน้ำมันเครื่อง นี่ครับรูปร่างกรองน้ำมันเครื่องจะเป็นแบบนี้อันนี้คือตัวใหม่ที่เราซื้อมาเดี๋ยวเปิดดูกัน ตัวเมื่อกี้เลย กรองน้ำมันเครื่องชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองให้น้ำมันเครื่องนั้นเพื่ออาจจะเจอสิ่งสกปรก ต่างๆที่อยู่ใต้อ่างน้ำมันเครื่องครับก่อนจะขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ก็ตัวนี้ผ่านกรองก่อน เดี๋ยวรอดูกันตอนเปลี่ยน จุดนี้เพื่อนๆก็เอาแค่ตึงมือพอนะครับ ทีนี้เวลาเราจะถอดตัวกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับมันก็ต้องมีอุปกรณ์ในการถอดนะฮะซึ่งอุปกรณ์ของ คุณพี่แขกก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นผ้าน้ำ เวลาใช้แบบนี้นะฮะ มีด้านบนฮะแล้วก็ รัด นะ แล้วก็หมุนบิดบิดบิดนะฮะเราจะไปซ้ายมันก็ไปซ้ายจะไปขวาไปขวาแล้วแต่เรานะฮะ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคือไอตัวถอดกรองเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะก็ ไปเลือกใช้เลือกซื้อให้เหมาะสมกับ รถของเรานะฮะว่า ตัวนี้เหมาะกับรถเราไหมเพราะบางตัวก็เข้ามุมไม่ได้ บางตัวบางยี่ห้อก็ลองไปใช้ดูแต่ว่าอันนี้ ครอบคลุมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลย โอเคครับ เริ่มออกแล้วเดี๋ยวหมุนเนื้อหมุนได้แล้ว ร้อน ตรงนี้เพื่อนๆก็รอให้มันหยด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ต้องรีบ ไปหาผ้ามาเช็ดฮะ อันนี้ใช้ได้ละ นี่ฮะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เช็ด เมื่อ แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป แกะนะ นี่เราก็ใช้มือหมุนเข้าไปเลยครับ ขันแน่นนะฮะในลักษณะตึงมือเรา โอเค เสร็จแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับจะได้ดูว่าเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องนั้นมันมีรอยรั่วซึมตรงไหนไหมเผื่อมันไม่แน่น ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเครื่องด้านบนกัน ในการเติมนะครับก็ควรจะมีอุปกรณ์กรวยหน่อย ในการเติมนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับคือเติมไปวัดไปนะครับให้ขีด การน้ำมันเครื่องครับให้อยู่ ต่ำกว่าขีดบนตรงนี้นะครับ ถ้าขีดล่างตรงนี้เขาเรียกว่า น้ำมันขาดนะครับให้อยู่ในย่านขีดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาวัดกันดู ครับ ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยฮะ อย่างเงี้ย โอ้ พอดีนะครับ แต่เดี๋ยวลองเช็ดดูก่อน นี่ฮะ ตอนนี้ เช็ดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองวัดดูใหม่ โอ้พอดีเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำการเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็มาตรวจดูครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกรองเรามีการรั่วซึมไหม ตรงน็อตรูถ่ายน้ำมันเครื่องมีการรั่วซึมไหมครับดูนะฮะ ปกติเนาะ ไม่มีนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ทำการสตาร์ทเครื่องกันดู หลังจากที่เราติดเครื่องแล้วก็ทำการดับเครื่องรอให้เครื่องยนต์หรือว่าน้ำมันเครื่องลงอ่างน้ำมันเครื่องสักครู่ครับก็ทำการวัดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บ เราทำการเช็ดก่อนเลย ดึงขึ้นมา ครับ นี่ครับพอดีเลยฮะ ก็มาสรุปให้ฟังนะครับสรุปคือตัวนี้อัลติสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมเปลี่ยนกรองอยู่ที่ประมาณ3 ลิตรครึ่งนะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูหรือว่าเรา ลืมนะครับก็อย่างที่ผมบอกคือ เติมไปวัดไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยดีกว่าต้องมาถ่ายออกเสียเวลานะครับ
ก็หลังจากที่เราทำการ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือตัวนี้ ที่ตอนเราซื้อน้ำมันเครื่องมาจำได้ไหมครับ มันจะมีตัว แขวน สติกเกอร์แบบนี้ นะฮะให้เพื่อนๆดูครับนี่ตัวนี้ ฮะจะมีที่แขวน ตัวนี้ครับก็เป็นตัวเหมือนเราเป็นตัว ระยะในการถ่ายต่อไปครับสมมติวันนี้เราถ่ายเรียบร้อยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่ 9ใช่ไหมครับ9เดือนพฤษภาคม65แล้วก็เปิดดูครับเห็นไหมครับ นี่เขาจะมีบอกเลย ทะเบียนรถอะไร นะฮะทะเบียนรถ วันที่เลขไมล์วันนี้เราก็เขียนไปเลยว่าวันนี้วันที่9พค65เลขไมล์เท่าไหร่เราก็ไปดูของเราไว้นะครับ นะฮะน้ำมันเกตอะไร ปึ๊บแล้วก็ดูว่าเลขไมล์ครั้งต่อไปเราควรจะถ่ายที่เท่าไหร่นึกออกไหมฮะก็ไปดูครับ ก็ แนะนำนะครับก็ 50,000 โล หรือ 80,000 โลก็แล้วแต่การใช้รถของเพื่อนๆนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวครูพี่แขกก็จะ ใช้ที่ 50,000 โลนะฮะ เพราะว่ารถเราใช้แก๊สก็จะขยันถ่ายหน่อย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่แขกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ